เพราะตราบใดที่รากกินอาหารไม่ได้ลำต้นก็ป่วยใบอ่อนก็ไม่แตกมาแล้วไม่เป็นใบเพฉลาดปรุงอาหารไม่ได้ นั่นคือระบบของเขานะครับเราอยากให้เข้าใจว่าถ้าระบบรากดีสักอย่างหนึ่งลำต้นที่เป็นโรคยังไงก็สวยเมื่อลำต้นสวยมีอาหารผ่านเซลล์ได้ยังไงก็แตกใบอ่อนเมื่อแตกใบอ่อนเป็นใบใหญ่ใบใหญ่ปั๊บเป็นใบเพฉลาดปรุงอาหารสู่ยอดสู่ลำต้นทุกอย่างมันก็จะเป็นระบบของเขานะครับนี่ก็คือ ครับวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาทดลองอีกหนึ่งแปลงนะครับเฉพาะแปลงนี้ก็อยู่ที่จันทบุรีนะครับอำเภอท่าใหม่ ตำบล สองพี่น้องนะครับก็มารักษาวิธีการทำของเราง่ายๆนะครับการห่มดินถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเพราะฉะนั้นการห่มดินเราสังเกตดูว่าการพอฉีดยาฆ่าหญ้าปั๊บเนี่ย หญ้าจะยุบลงไป รากก็จะขึ้นแต่ที่รากขึ้นมาโอเคไหมแต่มันโดนยาฆ่าหญ้าแล้วปลายรากมันจะไหม้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้แล้วเราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้ารากจะขึ้นมาสวยถ้าทำระบบนี้เราให้เวลา ยี่สิบ วันครับรากจะขึ้นมาใต้ฟางลองคุยดูได้นะครับแล้วรากจะสดเมื่อรากกินอาหารไม่ว่าจะเป็นลำต้นหรือกิ่งก็จะแตกใบอ่อนแล้วก็พอใบอ่อนเป็นใบเพฉลาดแล้วก็ปรุงอาหารต่อเมื่อปรุงอาหารแล้วลำต้นของเขาก็จะหายป่วยเพราะตราบใดที่รากกินอาหารไม่ได้ลำต้นก็ป่วยใบอ่อนก็ไม่แตกมาแล้วไม่เป็นใบเพฉลาดปรุงอาหารไม่ได้ นั่นคือระบบของเขานะครับเราอยากให้เข้าใจว่าถ้าระบบรากดีสักอย่างหนึ่งลำต้นที่เป็นโรคยังไงก็สวยเมื่อลำต้นสวยมีอาหารผ่านเซลล์ได้ยังไงก็แตกใบอ่อนเมื่อแตกใบอ่อนเป็นใบใหญ่ใบใหญ่ปั๊บเป็นใบเพฉลาดปรุงอาหารสู่ยอดสู่ลำต้นทุกอย่างมันก็จะเป็นระบบของเขานะครับนี่ก็คือ อยากให้พี่น้องได้เห็นผมไปหลายๆสวนก็ไปไปพูดไปคุยแบบนี้ซ้ำๆเดิมๆอย่างนี้นะแต่ให้รู้ว่าทุกวันนี้ เรากำลังเเดินทางในเรื่องขององค์ความรู้ชีวภาพที่ไปรักษาเรื่องของระบบ การย่อยสลายสารเคมีตกค้างนะครับเพราะว่าเคมีเราไม่ได้ปฏิเสธเมื่อถึงเวลาแล้วที่เราต้องการผลผลิตเราก็ใช้เคมีกันแต่เมื่อใช้เคมีเสร็จใช้ผลได้ผลผลิตเสร็จเก็บผลผลิตเราก็มาดูแลเขารอบละหนึ่งปีหนึ่งครั้งถือว่าดีที่สุดถ้ามากกว่านั้นได้ไหมยิ่งดีครับนั่นก็คือสิ่งวิธีการเราเรียกว่ากสิกรรมไร้สารพิษหรือทำรักษาโดยชีวภาพนะครับด้วยการช่วยย่อยสลายสารตกค้างในดินมาเป็นอาหารพืชครับ ครับตอนนี้เรามาเห็น ต้นทุเรียนนะครับ ถามว่าทุเรียนป่วยไหมก็ยังไม่ได้ป่วยนะครับแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันเหมือนกับมันโทรม ทีนี้เราให้มาดูว่า ทุเรียนถือว่าใหญ่สวยนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องระบบรากก็คือรากยังฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่นะครับอันนี้เราไม่ได้ว่าเราไปตีเรื่องยาฆ่าหญ้าแต่เราอยากให้เกษตรกรได้มองเห็นว่า ถ้าเราฉีดยาฆ่าหญ้าผลที่ได้รับจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ รากที่เขาลอยอยู่บนดินเนี่ยเราเรียกว่ารากต้องการอากาศ ทีนี้รากต้องการอากาศเนี่ยเมื่อฉีดยาฆ่าหญ้าปั๊บ รากต้องการอากาศก็คือถูกทำลายด้วยระบบ ยาฆ่าหญ้า เมื่อยาฆ่าหญ้าทำให้รากเขาแห้ง เขาก็ดูดอาหารไปไม่ได้เพราะว่ารากตัวนี้เป็นรากสำคัญคำว่ารากสำคัญเนี่ยคือเราเรียกว่ารากต้องการอากาศจะอยู่ผิวดินนะครับตอนนี้แห้งหมดเลยนะครับแต่เขาก็พยายามจะขึ้นมาใหม่นะครับเหตุผลที่เขาขึ้นมาใหม่เพราะว่าเขา มีการ เราเรียกว่าห่มดิน พอห่มดินปั๊บเนี่ยความชื้นมีพอความชื้นมีรากก็จะขึ้นข้างบน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากให้เกษตรกรเข้าใจในระบบก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ ลำอ่อนหว่าน เราจะสังเกตดูว่าความชื้นอยู่ตรงไหนหรือว่าอินทรีย์วัตถุอยู่ตรงไหน รากเขาก็จะลอยขึ้นมานะครับอย่างเงี้ยลอยขึ้นมาแต่รากตัวเนี้ยแห้งนะครับรากแห้ง ถามว่ารากสดมีไหมก็มีนะครับเขาก็พยายามจะเอ่อออกรากใหม่มาตลอดเนี่ยครับออกรากใหม่มาตลอด เพราะนั้นถ้าเกิดว่า โคนต้นถ้าเรา หยุดยาฆ่าหญ้าได้นะครับต้นไม้เราจะไม่ป่วยต้นใหญ่แค่ไหนก็ไม่ป่วยแต่ที่ป่วยทุกวันนี้เราก็เชื่อส่วนหนึ่งนะครับว่า ระบบของเขาก็คือถูกทำลายด้วยระบบ การเผาไหม้ที่รากนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังขูดนะครับ ขูดถามว่าเอ๊ะเห็นรักษาที่ไรขูดทุกต้น จำเป็นต้องขูดเพราะว่าเราต้องการเอาลำมาโรยนะครับ ถามว่าตอนนี้รากสวยนะครับเนี่ยครับรากเหลือง แต่ที่รากเหลืองรากที่สวยเนี่ย ให้เรามาดูปลายรากนะครับ ปลายรากเนี่ย จะจะแห้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับถ้าปลายรากที่มันสมบูรณ์โดยไม่ใช้ไม่มียาฆ่าหญ้าเนี่ย ปลายรากจะสดนะครับจะสดแล้วก็เหลืองสวยอ่ะลักษณะอย่างนี้นะครับ อันเนี้ย เราเรียกว่าเป็นรากที่กินอาหาร แต่ส่วนใหญ่แล้วเราสังเกตดูนะครับปลายรากนะครับ ที่เราให้มองเห็นนี่นะครับ ปลายรากนี่แห้งหมดเลย นะครับพอปลายรากแห้งเสร็จแล้วเขาก็จะพยายามแทงแขนงรากออกมาใหม่เรียกว่ารากฝอยเพื่อมากินอาหาร แต่ในขณะที่ยาดูดยาดูดซึมเขาก็จะซึมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จะซึมเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยครับนั่นคือเหตุผล อยากให้เกษตรกร เอ่อเข้าใจเรื่องยาฆ่าหญ้านะครับว่าเราควรจะบริเวณทรงพุ่มควรจะหยุดยาฆ่าหญ้านะครับไม่ให้เขามาทำลายส่วนที่เขากำลังพูดได้ง่ายว่าในเมื่อเราตัด ลูกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการฟื้นฟูตัวเขาเอง ก็ถลัดรากออกมานะครับถลัดรากออกมา ก็จะเป็นระบบอย่างนี้นะครับอันนี้ถือว่ารากสวยนะครับแต่ว่ารากโดนยาฆ่าหญ้าเราสังเกตดูว่าตรงไหนที่หญ้ามันปกคลุมมากๆยาฆ่าหญ้าไม่ถึง พอยายาฆ่าหญ้าไม่ถึงก็ไม่ค่อยแห้ง แต่ตรงไหนที่เป็นโพรงเป็นอากาศที่ยาฆ่าหญ้าลงไปได้ยาฆ่าหญ้าก็จะ ไปทำลายนะครับไปทำลายเราดูสังเกตดูง่ายๆนะครับ ปลายรากนี่แห้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับปลายรากแห้งหมดเลย นะครับ เนี่ยครับระบบเดี๋ยวเราจะเอาลำอ่อนโรยให้ดูนะครับผม กับ แต่พอเราขูดเสร็จนะครับแล้ว เราก็ใช้ลำอ่อนโรยก่อนนะครับวิธีการลำอ่อนโรยถามว่าต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับเราก็ใช้เนี่ยนะครับห้าโลหกโล เอ่อเราจะเห็นว่าโคนต้นนะครับหรือว่า รากนะครับให้เราโรยไปเลยนะครับให้เราโรยติดโคนไปเลยนะครับตัวลำเนี่ยไม่มีผลเสียเลยมีแต่ประโยชน์นะครับ เมื่อจุลินทรีย์เขาย่อยสลายแล้วเขาจะช่วยไปย่อยสารตกค้างในดินของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้าจุลินทรีย์ก็ย่อยสารตกค้างยาฆ่าหญ้ามาเป็นอาหารพืชเหตุผลที่กล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าผมเป็นคณะกรรมการร่างกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องไอฟอม เพราะฉะนั้นดินที่ใช้ เอามาจากแปลงมันสำปะหลังแปลงอ้อยซึ่งสารยาฆ่าหญ้าเนี่ยจะตกค้างอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปี แต่พอเราใช้น้ำตาลใช้ลำหมัก หรือว่าปุ๋ยหมัก ภายในขอบผักเดียวสารปนเปื้อนในผักจะไม่มีเลยนะครับ เราก็เลยเห็นประโยชน์ตรงนี้ก็เลยเอาองค์ความรู้ตรงนี้ มานำเสนอกับเกษตรกรนะครับว่าให้เราเข้าใจเรื่องระบบนิเวศให้ได้ถ้าเราเข้าใจแล้ว เราจะล้างสารเคมีด้วยชีวภาพนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจเรื่องของการ มันป่วยเพราะเคมีแล้วเราเอาเคมีมารักษาเนี่ยไม่ง่ายไม่ยะไม่ไม่ได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ชีวภาพครับเพื่อต้องการให้เขามาช่วยย่อยสลายสารตกค้างในดินมาเป็นอาหารพืชต่อ นะครับนี่คือเหตุผลหลักการง่ายๆที่เราอยากนำเสนอให้กับเกษตรกรนะครับ ต่อไปความรู้ของผมพูดอยู่ประจำนะครับความรู้ของผมถ้ามันได้ผลจริงๆเนี่ยต่อไปความรู้ของผมจะเป็นของเกษตรกรคือทุกคนก็สามารถทำปุ๋ยหมักเองได้ซื้อลำมาโรยได้แล้วก็รักษาโรคทุเรียนได้โดย ไม่ต้องอาศัยบริษัทนะครับไม่ต้องอาศัยบริษัทไม่ต้องอาศัยใครเราก็ทำเองได้ครับ เนี่ยครับโรยให้เสมอๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วภายในยี่สิบวัน เรากล้าพิสูจน์ได้เลยว่ารากที่ออกมาเนี่ยจะสวยมากจะขาวเหลืองจะไม่มีรากที่ปลายใบไหม้เลยนะครับเขาจะสลัดรากออกมาใหม่หมด นะครับเพราะว่าต้นหนึ่งถ้าเราลงทุนรักษาต้นหนึ่งก็ไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับเมื่อไม่เกินห้าร้อยบาทเนี่ย ทุเรียนลูกหนึ่งเราก็ขายกันหกร้อยเจ็ดร้อยต่อต่อลูกนะครับถ้าลูกสวยหน่อย นี่คือเหตุผลหลักการง่ายๆอยากให้มีแนวคิดตรงนี้ครับผม นะครับเดี๋ยวเราก็จะปุ๋ยโรยต่อกันนะครับผม อันนี้ที่เรามานี้ก็คือที่จันทบุรีนะครับ อำเภอท่าใหม่ตำบลสองพี่น้อง นะครับที่เรามาวันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมา แนะวิธีการดูแล รักษาระบบรากทุเรียนนะครับ ครับ นะครับตอนนี้เรานะครับในเมื่อโรยลำอ่อนเสร็จแล้วเราก็ จะเอาปุ๋ยโรยทับนะครับจะปุ๋ยโรยทับ นะครับวิธีการโรยปุ๋ยก็โรยให้เหมือนกันนะครับโรยให้ทั่ว นะครับโรยให้ทั่วโรยไหนไหนนิดนึงเพราะฉะนั้น ปุ๋ยของเรานะครับถ้าเราทำยังไม่ได้พอเจ็ดวันเนี่ย เขาจะร้อนและโดยเฉพาะที่เราเอามาเนี่ยมันเหมือนกับทับมาในรถมันก็จะร้อนแต่ถ้าเราตั้งไว้ประมาณสักวันเดียวนะครับมันก็จะหายร้อน คือระบบชีวภาพที่รักษาโรคมันก็ต้องเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับแต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เฉยๆเนี่ยมันไม่สามารถรักษาได้นะครับเดี๋ยวอาจจะไปซ้ำเติมเรื่องของจุลินทรีย์เป็นโทษลงมานะครับ เนี่ยครับหลักการหว่านก็เหมือนกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้นไหนที่ ที่ฉีดยาฆ่าหญ้าไว้เยอะๆนะครับ ที่เจอรากที่มันปลายรากแห้งนะครับ เอ่อ ถ้าเราสามารถทำได้นะครับเพราะว่าส่วนมาก เกษตรกรก็ยัง ฉีดยาฆ่าหญ้ากันแบบนี้ครับ นะครับฉีดยาฆ่าหญ้าหญ้าก็จะแห้งนะครับแต่พอเราคุยมาปั๊บเนี่ย ปลายรากแกแห้งหมดเลย นะครับปลายรากแกแห้ง ก็เจ้าของก็บอกว่าก็ตายไปมีกายตายเยอะนะครับ ทีนี้ถ้าเราเห็นว่าสิ่งที่มันจะเป็นต่อไปก็คือ เป็นลักษณะแบบต้นนี้นะครับ นะครับเป็นลักษณะแบบต้นนี้นะครับเพราะว่า เมื่อเขากินอาหารไม่ได้นะครับ เมื่อกินอาหารไม่ได้ ระบบของเขาก็คือ การที่เขา ยอดเริ่มแห้งกิ่งเริ่มผุ นะครับเนี่ยหลักการง่ายๆเห็นง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดที่เราไม่รีบ รักษาระบบรากเขาไว้ โอกาสที่ ทุเรียนเราป่วยป่วยแล้วเอาคืนยากนะครับป่วยแล้วเอาคืนยาก เนี่ยครับ อันนี้ระบบยาฆ่าหญ้านะครับผม เพราะนั้น เราเห็นตรงที่ว่าทำลายระบบรากนะครับถ้าไม่ทำระบายระบบรากก็ไม่มีปัญหา นะครับ เนี่ยนะครับนี่ก็คือวิธีการรักษาโรคทุเรียน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราแค่ ทำให้ฟื้นฟูเฉยๆไม่ใส่ลำได้ไหมไม่ใส่ลำก็ได้อะครับแต่ถ้าใส่ลำแล้วรากจะออกเร็วกว่าเท่าตัว นะครับ ผมว่า ต้นทุนก็ไม่สูงเท่าไหร่เราควรจะ ทำให้ครบสูตรนะครับ ครับพอเราโรยนะครับพอเราโรยปุ๋ยเสร็จก็เอาน้ำจุลินทรีย์นะครับโรยบางๆสาดบางๆสาดบางๆตัดถอยหลังไป สักสองสามกระป๋องนะครับเหตุผลก็คือจุลินทรีย์เราเนี่ยจะได้ช่วย เรื่องของการย่อยสลายนะครับ ย่อยสลายรักษา จุลินทรีย์ของเรามีธาตุอาหารเยอะนะครับมีธาตุอาหารเยอะเพราะเราหมักจากปลาทะเลแล้วก็เราหมักมาเป็น ปีกว่าละนะครับหมักมาปีกว่าแล้วเพราะฉะนั้นหลักการหลักสูตรของเรานะครับ ถ้าป่วย ควรทำอย่างนี้นะครับ เรา แทบจะรับประกันเลยว่า ทุเรียนฟื้นทุกต้นนะครับระบบรากจะออกมาใหม่หมดเลยนะครับเมื่อรากออกใหม่เซลล์ลำต้นที่เราคิดว่ามันเป็นโรคเนี่ย ส่วนหนึ่งผมเชื่อนะครับว่าไปดูรากรากก็จะแห้งรากก็จะดูดอาหารผ่านเซลล์ลำต้นไม่ได้ เมื่อผ่านเซลล์ลำต้นไม่ได้ลำต้นเซลล์ก็จะเสียเสียก็จะแห้งแห้งแล้วก็มียางออก แต่ถ้าเราดึงรากเขาออกมาได้หมายถึงว่าฟื้นฟูรากออกมารากจะกินอาหารพอรากกินอาหารเสร็จปั๊บรากก็จะดูดธาตุอาหารผ่านเซลล์เซลล์ก็จะฟื้นขึ้นมานะครับ แปลงแรกเลยที่อำเภอมะขามเราไปทำมาเขาฝังเข็มประมาณ สามพัน กว่าเข็มยี่สิบไร่ นะครับ ก็คือลำต้นนี่พงแบบฝ่อหมดแล้วครับ พอเราทำรากออกเสร็จแล้วลำต้นนี่ตันเลยนะครับลำต้นนี่ตันเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลย เอาองค์ความรู้ตรงนั้นนะครับมา พิสูจน์หลายๆที่นะครับ นะครับ ถ้าเราใช้ใบไม้นะครับที่มีอยู่เราก็เคลียร์อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวถ้าไม่พอ เราก็ใช้ฟางพรมไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการรักษาความชื้นจะทำให้รากที่ต้องการอากาศขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่ห่มดินเราปล่อยดินเปลือยรากที่ต้องการอากาศเขาก็ไม่สามารถขึ้นมาได้โดยธรรมชาติต้นไม้รากจะไม่ทะลุอากาศนะครับนอกจากว่ามีความชื้นเขาถึงจะ ขึ้นมานี่นะครับนี่ก็คือการห่มดิน นะครับนี่คือการห่มดิน